สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับช่อง ChomChom Channel นะคะ ตอนนี้นะคะ ชมพู่ได้กลับมาทำคลิปแล้วนะคะ หลังจากที่หายไปประมาณหลายสัปดาห์เลย ก็ก่อนอื่นนะคะ จะขอโปรโมท ไอ ดี ZEPETO ของตัวเองก่อนนะคะ ก็คือฝากไปติดตามด้วยเนาะ โอเคค่ะ เข้าเรื่องก็คือเขานะคะ ก็จะมาหารองเท้าที่เป็นแบบผีเสื้อนะคะ แบบแนว Fairy Fantasy อะไรแบบนี้นะคะ แบบมันคือสีเซมเนาะ เป็นของ Creator ก็คือต้องใช้เซมใช่ไหม แล้วว่าคนที่ไม่มีเซมหรือว่ามีเซมไม่พออะไรแบบนี้ เรานะคะก็จะมาหาแบบที่ใช้แค่เหรียญนะคะ ทุกคนแค่มีเหรียญนะคะ ก็สามารถซื้อได้นะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ นี่ค่ะ หน้าตานะคะ ก็คือเป็นแบบนี้ แล้วก็เพิ่งรู้ด้วยว่ากดไปรองเท้าก็ได้เนาะ นี่ค่ะ ใครมีเซมพอนะคะ ก็สามารถไปตำกันได้นะคะ ก็คือเป็นสินค้าที่น่าตำมาก และนี่ก็คือ ไอ ดี ของเจ้าของนะคะ เป็นของ Creator คนนั้นนะคะ ถ้าเกิดมองไม่เห็นเดี๋ยวเขาจะขึ้นเอาไว้ให้นะ นี่ค่ะ ส่วนใหญ่ของร้านนี้นะคะ ก็จะขายเป็นหนึ่งเซมนะคะ นี่อาจจะมีเสียงแทรกนิดนึงนะคะ แล้วก็เป็นของที่น่าตำมากเลย นี่ อ่า ของเรานะคะ ก็เป็นคลิป อันนี้นะคะ ยอมรับเลยว่าเป็นคลิปดองนะคะ ก็ดองประมาณห้าวันได้นะ นี่นะคะ มันจะอยู่ตรงหมวดหมู่นิวนะคะ เป็นของใหม่นั่นเอง หน้าตาประมาณนี้นะคะ ราคา สองพันห้าร้อยสามสิบ เหรียญนะ ถ้าแล้วเราก็กดซื้อได้เลยค่ะ นี่นะคะทุกคน ซื้อได้เลย แต่ว่าถ้าเกิดแบบเราเจอคลิปนี้หลังๆ แล้วแบบเจอหลังออกไปแล้วก็ตรงรองเท้าได้เลยค่ะ แล้วก็กดไปตรงรองเท้าแตะนะคะ ซึ่งหน้ามันไม่เหมือนรองเท้าแตะเลยนะคะ กดเลย เราก็งงมากเลยว่ามันเป็นรองเท้าแตะได้ไง แล้วก็กดตรงสินค้าใหม่ตรงนั้น แล้วก็กดราคาแพงค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดราคาถูกนะคะ จะเป็นของที่มันมีเซมเนาะ ซึ่งมันไม่ตอบโจทย์กับเราเนาะ นี่นะคะ ก็คือเสร็จแล้วนะคะ ฝากทุกคนนะคะ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง ChomChom Channel แล้วก็ฝากไปติดตาม ไอ ดี ZEPETO ด้วยเอาด้วยนะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
I've been searching for a man all across Japan, just to find, to find my samurai. Someone who is strong, but still a little shy. Yes, I need, I need my samurai. I, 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 I'm your little butterfly. Green, black and blue, take the colors in the sky. I, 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 I'm your little butterfly. Green, black and blue, take the colors in the sky.